ความพอดีครับ อยากให้ทุกอย่างมันมีแต่ความพอดีก็คือก็รักกันเป็นห่วงกันก็แบบพอดีพอดีไม่อยากให้อินหรือเวอร์วังอลังการเกินไปเพราะว่ามันก็ไม่ดีเนาะอะไรที่เวอร์เกินไปมันก็ไม่ดีคนเราก็ต้องเรียนรู้กันไปเพราะอายุยังน้อยนะฮะมันก็ต้องเจอ คงไม่ได้โชคดีชีวิตนี้เจอแล้วก็จบเลยยากไปนะ จะเฮงอะไรขนาดนั้น
เรียกได้ว่าเห็น “น้องอชิ” ลูกชายหัวแก้วหัวแหวนโตเป็นหนุ่มเริ่มมีความรักแล้วนะคะ คนเป็นพ่ออย่าง ฟลุค เกริกพล ก็อดเป็นห่วงไม่ได้กลัวเจอคนไม่ดี แต่พอรู้ว่าคนที่ลูกชอบคือ “น้องมิย่า” ลูกสาวคนกลางของพีททองเจือ ก็สบายใจค่ะเพราะว่าคุ้นเคยรู้จักกันดีอยู่แล้ว ซึ่งทั้งสองบ้านนะคะก็มีโอกาสเจอกันอยู่บ่อยๆ โดยพ่อฟลุคนะคะก็ได้ไปปาร์ตี้กับแก๊งลูกๆ จนโดนแซวค่ะ พ่อเนี่ยหน้าอ่อนกลมกลืนไปกับวัยของลูกๆได้ล่าสุดนะคะ ฟลุค เกริกพลค่ะก็ได้ให้สัมภาษณ์กับ status ความรักของอชิและก็ “น้องมิย่า” ว่าอยู่ในสายตาผู้ใหญ่ทั้งสองบ้าน แต่หัวอกคนเป็นพ่อนะคะก็ยังอดห่วงลูกชายไม่ได้ อยากให้รักกันในแบบความพอดี ไม่อินจนเวอร์เพราะว่ากลัวลูกเนี่ยผิดหวัง
อย่างนี้
อ๋อใช่
ยังไงครับ
ก็ผมก็ไปอยู่ ไปหลายครั้งแล้วนะแต่ว่าไม่ใช่ปาร์ตี้ส่วนใหญ่จะชวนลูกไปทานข้าวมากกว่าแล้วพอดีมันมีงานปาร์ตี้ขึ้นมาก็เลยก็ชวนกันไปครับแค่นั้นเองจริงๆผมไม่ได้ไปคนเดียวนะพี่พีทกับพี่เจงก็ไปนะ
หรอ อืม อันนี้คือแบบ
แต่พอรูปที่เราลงไปหลายคนก็เลยแบบว่า
อ่า
หน้าคืออายุเท่ากันหมดเลย
เออ
อ๋อใช่ใช่
อายุทำอะไรพี่ฟุกไม่ได้
มีคนชมขอบคุณมากเลยครับก็รู้สึกดีใจครับว่าอายุใกล้ๆน้องไบรท์กับ “น้องอชิ” เลยทีเดียวนะฮะ
เออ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 
เออจริงๆ ก็หาไม่เยอะนะเออ20 ปีเอง20นิด
ก็เยอะเลยครับพี่
แต่หน้าเราดูแบบไปโซนเดียวเขาได้เลยรู้สึกไงพอเราคน
ใช่นั่นคือเรากลมกลืนกับเป็นเพื่อน
ก็ อาจจะเป็นเพราะว่าวันนั้นแต่งตัวใส่เสื้อยืดอะไรอย่างงี้ด้วยมั้งครับไม่ได้อย่างวันนี้ก็เหมือนกันก็ใส่เสื้อยืดไม่ได้แต่งตัวให้มันดูเป็นผู้ใหญ่มากนักอะไรอย่างเงี้ยเพราะเราไปเที่ยวเนาะเราก็อยาก
อันนี้พี่ฟุกรู้จักแก๊งเพื่อนน้องอาชิหมดเลยป่ะครับ
ก็ จริงๆวันนั้นก็จริงๆมันเป็นเหมือนอชิกับครอบครัว น้องมิย่านะ
อืมต้องมีใบด้วยนะ
แล้วก็ยัง เอาน้องก็มันไปงานเหมือนกันก็เลยมาถ่ายรูปกันเฉยๆครับ
อ๋อ อืม
มีพี่โอ้ยมีหลายคน
จริง
ที่ไปงานนั้น
จริงๆเวลาเราไปกินข้าวอย่างเงี้ยเราจะไปกันเป็นทั้งครอบครัวใหญ่ทั้งคู่เลยไหมครับ
ก็ไม่ก็คือนานๆทีจะเป็นสองครอบครัวมันจะเจอกันก็ต้องเป็น occasion อย่างเช่นตอนปีใหม่นะครับแล้วก็พอดีงานเนี้ยก็ผมชวนมาแล้วก็มันมีที่ ก็เลยพอดีเขาอยู่ด้วยกันแล้วก็อยากมาก็เลยต้อนรับก็แค่นั้นเอง
เออ อืม
อย่างการคบกันครั้งนี้มันอยู่ในสายตาผู้ใหญ่ไหมอย่างพี่พีบอกว่าพ่อแม่ก็เห็น
ก็เห็นก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรน้องเขาก็น่ารักกันดีครับ
อืมแต่หลายคนแซวว่าเป็นการเปิดตัวแบบว่าเหมือนเอาครอบครัวอะไรอย่างนี้มาเจอกันเนาะ
ไม่ใช่ เขาก็ยังเด็กกันอยู่ผมว่าก็เป็นเพื่อนกันที่เขาเรียกอะไรนะปรารถนาดีต่อกันแล้วก็ใช้เวลาด้วยกันก็โอเคไม่ได้รู้สึกอะไรก็นะ
แล้วตัวพี่ฟุกเป็นไงบ้างครับเพราะว่าลูกชายค่อนข้างโตขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเรื่องความรู้ความรักอะไรอย่างเงี้ยพี่ฟุกดูแลยังไงบ้างครับ
ครับ ก็ผมก็ดูแลปกตินะเป็นพ่อก็ ชวนลูกไปทานข้าวบ่อยๆ ก็คือจริงๆเราก็ไปหลายครั้งแล้วแต่ไม่ได้ลงรูป ก็น่าจะมี
แล้วตัวอาชีเขาเขิน
7-8 ครั้งแล้วมั้ง
เขาเขินไหมครับเวลาแบบ แบบชวนพี่ฟลุคไปทานข้าวหรืออะไรอย่างงี้หรือว่าตอนนี้เขาจอยกับคุณพ่ออยู่แล้วอะไรอย่างงี้
ปกติไม่ได้เขินแล้วครับก็ไม่ได้เขินอะไรก็ไปปกติไม่มีปัญหาอะไร
จริงๆด้วยความที่เราเป็นเขาเป็นลูกชายอะเขามีคุยเรื่องสาวๆหรือมาปรึกษาคุณพ่อที่
ใช่ครับ น้อยมากเลยอ่ะ
จริงเหรอ
จริงอชิเนี่ยเป็นคนที่ไม่ค่อยพูดเลยพูดน้อยนะครับแล้วก็ไม่ค่อยได้ปรึกษาอะไรมากมายก็คือเขาคงคิดเองแหละหรือว่าคงคุยกับเพื่อนกลุ่มของเขามากกว่าใช่
อ่า หรือว่าเขาจะปรึกษาฝั่งคุณแม่โบ
ผมว่าเขาก็ไม่ปรึกษาขนาดนั้น
อะไรด้วยความที่เราเป็นพ่อเรารู้ไทป์ของลูกไหมว่าหรือว่าลูกชอบแบบไหนหรือว่าลูกยังไง
เราไม่รู้เพราะว่าอชิอ่ะเขาค่อนข้างเด็กอ่ะถ้าเทียบกับอายุของเขาหรือเอางี้ถ้าเทียบกับผมตอนเด็กๆอ่ะเขาเด็ก
เด็กกว่าเราตอนนั้น
ก็ตอนผม20ผมก็น่าจะเล่นละครไป
อ่า
4เรื่องแล้วเคยได้โทรทองคำแล้วคือผมทำงานแล้วอะทำงานเป็นเรื่องเป็นราวแล้วตั้งแต่เด็กๆน้องอชิยังเลิกเพิ่งเรียนอย่างเดียว
อ่าอ่า อ่าทำงานเร็ว อืม อืม
ดังนั้นมันก็ต่างกันอยู่พอสมควร
อืม
ความเป็นผู้ใหญ่นะ
อืม
ความรับผิดชอบที่จะต้องรับผิดชอบมันจะต่างกันเยอะพอสมควร
อืม
โบห่วงอะไรลูกไหมคะเกี่ยวกับพอลูกมีความรักเราจะมีกังวลหรือว่าห่วงอะไรเขาไหมคะ
ก็ ความพอดีครับ อยากให้ทุกอย่างมีแต่ความพอดีก็คือก็รักกันเป็นห่วงกันก็แบบพอดีพอดีไม่อยากให้อินหรือเวอร์วังอลังการเกินไปเพราะว่ามันก็ไม่ดีเนาะอะไรที่เวอร์เกินไปมันก็ไม่ดีอยากให้ลูกพอดีพอดี
อย่างตรงนี้เราได้มีการบอกลูกไหมครับหรือว่ามีการคุยกันไหม
แนะนำหรือว่าแบบ
ก็ไม่ค่อยได้แนะนำอะไรเราพยายามให้เขาเห็นจากตัวอย่างของเราว่าเรารักกันดีที่บ้านเป็นยังไงแบบมีความสุขกำลังดี
อืม
อะไรอย่างเงี้ยคือ เพราะเราเห็นข่าวอะไรหลายๆอันที่เราก็เห็นกันนะว่าเวลามันเวอร์ไปมันก็ไม่ดี
อ่า
เราก็อยากให้ลูกเราพอดีพอดี
อะไรจะคิดว่าแล้วคิดว่าลูกเรามีภูมิคุ้มกันมา
แล้วตัว เออแล้วตัว
กับ
ไม่
น้อง
ข่าวที่มันถ้ามัน
ลูก มันลูกเรามีภูมิคุ้มกันอยู่แล้วเพราะว่าลูกเราเป็นคนที่อบอุ่นมาก
อ่าอ่า
นะก็คืออชิเนี่ยได้รับความรักจากทั้งสองบ้านคือในที่นี้คือทั้งบ้านผม นะคุณลีแล้วก็บ้านคุณโบคุณแบงค์
อ่า อ่า
แล้วก็อชิก็ยังเป็นหลานคนแรกอีก
อ่า
คืออชิเนี่ยได้รับความรักจนอชิอะร้อน
อบอุ่นจะร้อน
ดังนั้นเนี่ยอชิไม่มีจะคำว่าขาดความอบอุ่นนะไม่มีมันมีแต่ร้อนดังนั้นเนี่ยผมคิดว่ามันมีภูมิคุ้มกันโดยธรรมชาติอยู่แล้วเพราะเขารู้ว่า
อ๋อ
ทุกคนรักเขา
อืม
ดังนั้นมันไม่เกิดอะไรที่ไม่ดีหรอกเพียงแต่ว่าเราก็แค่ไม่อยากให้เขาเสียใจ
อืมแต่อย่างเวลาเขาไปเที่ยวกันอ่ะเราเป็นห่วงไหมด้วยความที่
ครับ ห่วง
ลูกเราก็เป็นคนพ่อแม่มีคนชื่อเสียงอะไรเงี้ย
ห่วง ใช่เวลาไปเที่ยวนี่ก็คือถึงพยายามจะไปด้วยเพราะ
อ๋อ
ว่าเราเข้าไปเนี่ยเราคือศาลพระภูมิอยู่แล้วเดินเข้าไปเนี่ยทุกคนไหว้หมดเลยจริงๆเข้าไปนี่
ทุกคนยกมือไหว้
ผมงงมากเลยเดินเข้าไปผมงงว่าทุกคนไหว้ผมหมดเลยผมแบบเนี่ยวันนี้มางานนะทุกคนก็ไหว้ผมหมดเลยผม เหรอ คือถ้าเราไปเที่ยวกับลูกเนี่ยก็จะรู้สึกว่ามันจะปลอดภัยหน่อยเพราะว่าก็ทุกคนก็เห็นเราเป็นพระมั้งยกมือไหว้
เออเออเออ
<laughs> ยกมือไหว้ตลอดเลยฮะ
อื
เออ
แต่กับเรื่องข่าวน้องอะไรอย่างเงี้ยตัวน้องเขาได้ยินคอมเมนต์หรืออะไรอย่างงี้ไหมครับอย่างเช่นอะทำสาวๆอกหักทั้งประเทศอะไรอย่างเงี้ยเกี่ยวกับเรื่องนี้เอง
ครับ ก็เราไม่เราก็รู้สึกว่ามันเป็นช่วงวัยของเขา แล้วก็การที่เขาได้เรียนรู้คบกับใครสักคนแล้วก็น่ารักก็ดีผมว่ามันก็ดี
อืมอย่างตอนช่วงที่เขาโสดที่เขายังไม่มาคบกับน้องมิย่าอย่างเงี้ยเราห่วงเขาไหมเพราะเขาก็เป็น
อืม
rare item ที่หลายๆคนอยากพุ่งเข้าใส่
ใช่
ก็เป็นห่วงครับเพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าคือสังคมปัจจุบันเราก็ไม่รู้ว่าอะไรเข้ามายังไงด้วยคิดต้องการอะไรแต่ว่าก็เราก็เลยไม่ได้ห่วงเพราะว่าเป็นน้องมิย่าไงก็รู้เรารู้จักคุณพ่อคุณแม่รู้จักที่มาที่ไปของเขาเราก็รู้สึกว่าเออเราก็ปลอดภัย
แต่ถ้าก่อนไปเป็นมิย่าเราลูกเรามีภูมิคุ้มกันหรือมีเครื่องสแกนที่รู้สึกว่าคนนี้เข้ามาหวังอะไรยังไงมีไหม
เราไม่น่าจะเราคิดว่าเราน่าจะไม่มี <laughs> เออเพราะว่ามันก็ไม่ค่อยปลอดภัยเท่าไหร่จริงๆเพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าใครเป็นใครใช่ไหมฮะแต่อย่างก็เนี่ยอย่างที่บอกก็คือสำหรับคนที่เรารู้สึกว่าเออเราปลอดภัยเราก็สบายใจ
เออ แต่เมื่อกี้พี่ฟุ๊กพูดมาก็คือกลัวลูกจะอกหักและผิดหวัง
อา ใช่เพราะว่ามันต้องมีเกิดขึ้นอยู่แล้วล่ะสักวันหนึ่งอะคือสักวันหนึ่งมันก็ต้องเกิดนะครับก็แค่ แต่เขาคงรู้อยู่แล้วว่าเขามีคนรักเยอะ
อืมอืม
เออก็มันคงจะมีจังหวะหนึ่งที่อาจจะต้องสะดุดสักวันหนึ่ง
อืมอืม
ไม่ได้หมายความว่าต้องเกิดขึ้นกับน้องมิย่าหรือแต่มันก็ต้องมีสักวันแหละเออ
แล้วคิดว่าอาชีเขามีเขาตั้งรับได้ไหมกับสิ่งที่มันจะต้องเกิดขึ้น ถ้ามันไม่สมหวัง
ต้องได้ ต้องได้ต้องได้เพราะมันเป็นเรื่องของมนุษย์ที่ต้องได้ซึ่งก็เป็นสิ่งที่คนเราก็ต้องเรียนรู้กันไปเพราะอายุยังน้อยนะฮะมันก็ต้องเจออะ
ต้องได้
เออคงไม่ได้โชคดีชีวิตนี้เจอแล้วก็จบเลย ยากไปนะ
เออ
เออจะเฮงอะไรขนาดนั้น
ก็เรียกได้ว่าความรักของอชิมิย่านะคะ อยู่ในสายตาของผู้ใหญ่ทุกฝีก้าวค่ะ งานนี้นะคะแฟนคลับของทั้งคู่ถึงกับยิ้มตามไม่หุบกันเลยทีเดียว ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงแซ่บๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทางช่อง YouTube TOP DARA ด้วยนะคะ